สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์คนอ้วนคนเก่าอีกเช่นเคยล่ะจ้า มาวันนี้นะคะ หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็มีข่าวดี มาฝากพ่อแม่พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะข่าวดีนี้ก็คือ วันนี้หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ครบ 1,000 subscribe แล้วจ้า เย้ นะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ พี่น้องคะที่กว่าที่เราจะเดินมาถึงจุดนี้นะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงฝันนะคะ พี่น้องคะยังเหลืออีกระยะทางเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็สาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะ ก็ขอขอบพระคุณกำลังใจทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ซอยเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะคะพอได้เป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะก็ถ้าบ่ได้พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ก็คงจะบ่มีวันนี้นะคะ พี่น้องคะก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับกำลังใจจากทุกๆท่านที่มอบให้นะคะ พี่น้องคะหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์นะคะก็สัญญาค่ะว่า จะพยายามทำคลิปดีๆ สร้างสรรค์คลิปดีๆ แนวม่วนๆแนวดีๆ ที่พี่น้องมักเนาะค่ะเนาะมาถ่ายทอดให้พ่อแม่พี่น้องฟังและรับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ค่ะก็มาแจ้งข่าวดีในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งเนาะค่ะเนาะที่ซอยเป็นกำลังใจนะคะ ต่อไป ตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งรัวๆ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์ต่อๆไปด้วยนะคะ พี่น้องคะยังฮักยังแพงพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเด้อจ้าเด้อสำหรับมื้อนี้มาแจ้งข่าวดีแล้วนะจ๊ะก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ รักกันนานๆนะคะ